นี่หนาว อันนี้กำลังแบบคบกันใหม่ๆเลยสวีทเลยนี่นะ ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงสวีทครับ
เอาไว้เป็นเด็กน้อย นี่อยู่ป.5 ป.6นี่แหละถ้าจำได้
เออ นี่ รูปงานแต่งนั่นเลย รูป
ผู้ใดเลี้ยวเห็นอะไรเอา
เออ อันนี้สมัยแม่ฝ้ายอายุ10เท่าไหร่
โอ้ยเด็กมากที่เธอเปิดร้านใหม่ๆด้านไหนเนี่ยเอา
มาแล้วครับ สวัสดีครับ ครัวลุงเด่น Family
สวัสดีค่ะ
อะไรนะปองคุณ ถ้าสวัสดีอะไรของปองคุณ
เป็นว่าดีๆเอง
ฮะ มาแล้วครับ วันนี้นะฮะวันนี้มี FC ทักเข้ามาเยอะอยู่นะอยากเห็นแบบอัลบั้มลูกของเราสมัยแบบลุงเด่นเป็นวัยรุ่นบ้าง สมัยตอนแม่ฝ้าย
ว่าไม่ไฟเป็นเด็กหน่อย
เป็นสาวๆบ้าง ตอนปองคุณกำลังอยู่ในท้องก็ยังมีเลยรูปวันนี้นะ เราจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะ
ดีๆเลยคุณ
ฮะ
โอ้
ปองคุณสวัสดีหรือยังสวัสดีดีๆนะครับลูกสวัสดีนะครับ ดังๆหน่อย ไม่ได้ยินเลย
เอ๊ะของคุณกับพอดีไปนั่งดีๆกันไปนั่งดีๆกัน
มานั่งดูกันดีๆหน่อยวันนี้มานั่งข้างล่างไหมนั่งตรงไหนดี
นั่งข้างล่างก็ได้
ฮะนั่งตรงไหนดีอ่ะ
ไปแม่พาขากัน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รูปเก่าๆนะ วันนี้ก็จะให้เห็นแบบสมัยตั้งแต่ปองคุณยังไม่เกิดมี
ของคุณยังเป็นวุ้น
เออ
เป็นวุ้นเป็นวุ้นมันจะเป็นวุ้นนะ
ไปเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู
มากันมากันไปเยี่ยมกัน
คนใหญ่เลย
พูดนะ
นะให้พ่อดูหน่อยมาวันนี้ อาจจะไม่ได้แบบเป็นการสแกนแล้วให้ดูนะครับ คือจะให้ดูแบบ
แบบ
เนี่ยตามสไตล์ของช่องครัวลุงเด่น Family เอานะครับ วันนี้คือจะบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นที่แรกนะ เป็นช่องแรกด้วยที่ว่าจะได้เห็นรูปเก่าๆตั้งแต่สมัยลุงเด่น อาจจะนานหรือจะไม่นานไม่รู้แต่คลิปนี้ก็อยากให้ดูกันนะแต่ว่าอ่านไปก่อน ใครอยากเห็นอะไรนะ
อุบล
ไม่ใช่เออสาวอุบลในอัลบั้มนี้มีรูปนาเล่ตอนงานแต่งด้วย เออเดี๋ยวต้องรอดู
เบิ่งเอียงกับเงาะปลาแต่
เออเบื้องหลังนาเล่กับนี่สาวอุบลสาวลาวใต้จะเป็นยังไงพอคุณเคยเจอยังมาเอามาให้ดูหน่อยเอามาให้ดูทีละอัลบั้มไหม
จะดูอะไรก่อนอ่ะ
อะไรก็ได้ลองมาดูก่อน ตอน
คุณอยากดูอะไร
ไม่เอาดูตอนเธอท้องก่อนดีกว่า อันไหนที่ว่าปองคุณ
ทำไมไม่ไล่มาจากที่เรา
เออได้เอามาได้เออเอามาดิ
ดูกันดูกันเลย
เออเดี๋ยวให้ไล่ด้วยกัน ตอนที่เราคบกันนี่เหรอตอนเราจีบกันตอนนั้นยังไม่มีปองคุณนี่นะ
นั่นแต่ผุนไป
ที่จริงอัลบั้มมันมีเยอะกว่านี้แหละไม่ไหนหมดนู่นนู่น
ใส่เหมือน
นู่นนู่นอ่ะนู่นก็มีนะอัลบั้มใหญ่
นี่ไง
เออเอามาดูหน่อยสิอันนี้
นี่ไงปองคุณยังเป็นวุ้นอยู่อัลบั้ม
ตอนนี้ยังไม่มีปองคุณนะครับ ไหน
เอ้ย <laughs> อันนี้มีแล้ว
อยากอวดอยากอวด
อยากว่าจะเกิด
เออ
อันนี้เป็นแม่ฝ้าย
ไหน
นี่เห็นไหม
ไหน
ป้าจิ๋วหาย
อันนี้น้องฝ้ายตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยมันต้องอย่าเพิ่งบอกอายุอันนี้ตอนเรียนมหาลัย
อันนี้แม่ฝ้าย
ปีหนึ่งปีอะไรยังไม่แน่ใจอันนี้นี่อ่ะดู อันนี้ไปถ่ายรูปร้านลุงเด่นครับนี่ตอนนั้น
ถ้าได้หูจักกันตอนไหน
เออ ตอนนั้นลุงเด่นยังเปิดร้านถ่ายรูปอยู่
<laughs> อันนี้ยังไม่ค่อยรู้จัก
นี่พบกันใหม่ๆลุงเด่นก็เลยชวนเราไปถ่ายรูปที่ร้านกันไหม
ยัง
อันนี้ประมาณกี่ปี10-15 ปี
10 กว่าปีแล้วอยู่ปีนี้
นี่ประมาณรูปเนี่ยประมาณกี่ปี15 ปีแล้วมั้งเนาะ
ใช่
ไหนดูดิ
แล้วกันนะ
ดูมือถือที่เขาใช้อยู่ก็ยังเป็น
อันนั้นเราเป็นยังวะ
ซัมซุงอะไรสักอย่างเนี่ยแหละตอนนี้ยังไม่
เป็นสไลด์อ่ะเป็นสไลด์ออกเนี่ยสิ
เธอก็เวลาเธอดูเธอก็ให้กล้องดูหน่อยนิดนึงไม่ใช่ดูคนเดียว
แล้วกันแล้วกันใช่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 อันนี้ลุงเด่น
ไหนดูดิ ย้อนไปเมื่อ10-15 ปีก่อนตอนนั้นยังไม่มีปองคุณนะครับเดี๋ยวให้พี่ดูหน่อยอ่ะ
<laughs>
นี่สมัยลุงเด่นตอนนั้นเนาะ ปองคุณว่าไงนะเมื่อกี้
หมดคำสิว่าบอกคุณไม่มีคำพูดด้วย
เอ้าก็ตอนนั้นยังไม่มีปองคุณไงปองคุณยังไม่ได้เกิดเลย
เขาจะเล่าเรื่อง
15 ปีก่อน
เออ
โอ้ ดาวมหาลัยตัวนี้
<laughs> โอ้ยบ่แมนดอกว่าได้เป็นปานนั้นนะ
นะ อ่ะเลื่อนมาให้ดูหน่อย อ้าวนะรูปต่อไป
ของคุณมานั่งตรงนี้อย่าแม่จะเล่าให้ฟัง
ปองคุณมานั่งกับคุณแม่เร็วๆ
นี่ได้เลยนี่ หมีตัวนี้ยังมีอยู่เลยปองคุณอยู่ในห้องเออว่ะ
ไหน หมีตัวนี้อายุ20 ปีแล้วมั้งเนี่ย
20 ปีว่ะ
แต่มันน้ำตาลขึ้นเยอะ
ถ้ารูปเอียงก็เอียงให้ดูหน่อย
นี
นี่เดี๋ยวกล้อ่งให้ดูหน่อย
อันนี้
นี่ เดี๋ยวนะ
อุ้ย
กีฬาสี
เป็นเด็ก
หน้าตาก็ไม่เปลี่ยนเนาะหน้าตาไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
อยู่สีฟ้า
ก็ให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ
มันอยู่
อุ้ย
มีบางอย่างก็โอ้นี่ไปกินที่ไหนบาซ่านี่
ติดอย่างนี้ใช่ไหม
อย่างนี้ไปกินที่ไหนบาซ่า ตอนนั้น คบกันใหม่ๆนี่โอ้ลุงเด่นหนาวมากครับตอนนั้นเชียงรายหนาวมากผมยังมีอันนี้เสื้อพ่อผมตอนเป็นทหารแล้วเนี่ย
ไหนนี่เหรอ
เสื้อ คนเหนือห้องเสื้อเกาหลี
อันนี้เรากินอะไรนี่เอากินหมึก
ไปกินที่ไนท์บาซ่าอ่ะเปิดไมค์ กว่าจะดูหมดก็ไม่เวลาเป็นชั่วโมงกันเหรอเอารีบๆเปิด
เอ้ยมันก็สลับไปเนาะ
อันนี้อันนี้
อันนี้หมาที่เลี้ยงเป็นลูกไข่ต้ม
ไข่ต้มโอเค นี่
นี่นี่ไปเที่ยวกัน
นี่คบกันใหม่ๆเดี๋ยวให้ดูหน่อย ตอนนั้นนี่คบกันใหม่ๆแล้วนี่พ่อเด่นโอ้ทำไมเท่าทำไมแก่จังเลยวะน่ะแต่งตัวเดี๋ยวมีแต่งตัวเชยกว่านี้อีก
<laughs>
ยิ่งหนักก็ยิ่งหนัก
เออ ดีดีดีรออยู่รออยู่
นี่ดูไหน
ก็รออยู่
อันนี้กี่ปีประมาณ เทศกาลดอกไม้งามครั้งที่6ตอนนี้ครั้งที่10 20แล้วมั้งตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ละ
นี่นี่นี่
นี่ ไป
ใช
น่าจะ30 40อะ
่
30 40ตอนนี้พอคุณยังไม่
เอ้ยเอ้ย
อ่ะไป
อ่ะพอแล้วพอแล้วอันนี้เอาพอแล้วเอา
ไป เล่มนี้พอแล้วนะ
พอแล้วนะ
อ่ะเปิดไว้หน่อยว่ามีอะไร ก็ไม่มีอะไรนะไปเที่ยวงานดอกไม้
ก็ไม่มีก็เป็นงานดอกไม้ที่รู้จักกัน
อันนี้เก่าไหมเก่าบ้างใหม่บ้าง
ลองคบกันไป
คบกันไปก็ไปเที่ยวกัน
ไปเที่ยวด้วยกัน
แต่ตอนนี้แต่งงานแล้ว ยังแต่งแล้ว
แต่งแล้ว
มีตอนที่ไม่แต่งก็ไม่มีมั้ง
นี่
มีตอนที่ไม่แต่งด้วย
ไข่ต้มไข่ต้มไข่ต้ม
อันนี้มั่นกันใหม่ๆ
จ้าอันนี้ไปเที่ยวบ้านญาติพี่เลน
อันนี้มั่นกันใหม่ๆ โอ้ทำไมลูกหน้าผมอ้วนขนาดนั้นนะสมัยนั้นเนาะโอ้ยมันไม่ใช่อ้วนผมว่ามันบวม
อันนี้ลุงเด่นพาไปเที่ยวหาพี่น้องอันนี้ก็ไปกันหมดเลย
บ้านญาติผมน้าอะไร
นี่ก็กิน
อันนี้หน้าร้านเก่าเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ร้านถ่ายรูปเดี๋ยวเขาปิดไฟด้วยนึงนะครับ
ค่ะ
นี่เอ้ย นี่เป็นร้านถ่ายรูปที่บ้านเราเมื่อก่อนนี่ร้านถ่ายรูปของผมตรงนี้คือร้านถ่ายรูปเมื่อก่อน
นี่ที่มีลูกโป่ง
ทุกเทศกาลเราจะมี
ปาร์ตี้สังสรรค์
ปาร์ตี้กันอยู่หน้าร้านตลอดนี่ครับนี่
เออใช่
เออใช่เออใช่บางคนยังจำได้ อันนี้ไปเที่ยวภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้า
เดี๋ยวกันนะ
หนาวมากตอนนี้โอ้นี่ห่นาวอันนี้กำลังแบบคบกันใหม่ๆเลยสวีทเลยนี่นะตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงสวีทครับเหมือนกับเกาหลีอ่ะเห็นไหม
นี
นี่
อันนี้ก็มีลูกนี่คือเป็นหมาอยู่
เมื่อก่อนยังมีลูกเป็นไข่ต้มนี่ที่ท่านเห็นนั่นคืออะไรอ่ะ
<laughs> ภูชี้ฟ้า
ภูชี้ฟ้า
อ่า
อุ้ย นี่เข้าไปเที่ยวบรรยากาศภูชี้ฟ้าครับ
นี่ เฮ้ยน้องไก่ห
ตอนนั้นบรรยากาศเหมือนเกาหลีเลย
น้ายังไม่เปลี่ยนเนาะ นี่ลุงเดชนี่ลุงเดช
นี่ อ้วนเนาะเมื่อก่อนนะมันไม่ใช่อ้วนหรอกตอนนั้นอ่ะ
เออ บวมมันบวมมันบวม
มัน เอาพ่อคุณไปนั่งกับแม่คุณแม่สินั่งกับอยากนั่งกับพ่อเหรอ นั่งกับแม่ก็ได้
บางคนบอกว่าบ่มีของคนรับก็ได้
<laughs> หลับไป
ตอนนั้นยังมีหมาอยู่เลี้ยงหมาอยู่ตอนนี้เลี้ยงไข่ต้ม
นี่ไข่ต้ม
ไข่ต้มอ่ะ
อืม
ป้าโถทำไมพี่หน้าดำหน้าแดงขนาดนี้วะ อู้ ไปรีบไปรีบไป โอ้ยมีกันสวีทกันด้วยเห็นไหม
โอ๊ย ว่าอยากอายเขา
ไหนๆให้ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย นี่โอ้รักกันมา
เออฮักเนี่ยหลายจมูกบ่มีดอกจังซี่
15 ปี16 ปี นี่อันนี้ไปเที่ยวภูชี้ฟ้าครั้งแรก มีหมาตัวหนึ่งนี่ไง ตอนนี้หมาก็โตแล้วตอนนี้หมาโตแล้วนะ
ไข่ต้มตายแล้ว อันนี้หมาโตแล้วนี่หมาตัวนี้
<laughs>
อัพเอาพอแล้วพอแล้วเนาะ
เรียบนี้พอแล้วมั้ยอ่ะ ไหนๆได้เปิดไวๆหน่อยมีอะไรก็ไม่มีอะไรนะที่นี่นะก็
ให้ลุงเด่นเปิดดูเดี๋ยว
อันนี้ก็ไปกินข้าวกันไปเที่ยวเชียงของนี่เชียงของอันนี้แขวงบ่อแก้วนะครับเนี่ยไปกินข้าวร้านนี้เด็ด
ค่ะ
ร้านนี้ที่ไปกินอะไรนะเด็ดนี่เป็นเพื่อนน้องฝ้าย
อ่าอันนี้เพื่อนน้องไฟเรียนมหาลัย
อันนี้ต้อง รูปมันสลับกันอันนี้น้องฝ้ายโตละ
อ่า
รูปอื่นอีก
แล้วอะไรอีก
มาดูอัลบั้มนี้อันนี้เป็นไปเที่ยวกันเชียงใหม่เป็นรถคันแรกป้ายแดงของผมเลยที่ผมซื้อนะนี่ดูนะ
ค่ะ
นี่
ไปเที่ยวเชียงใหม่กัน
ตอนนั้นอู้ทำไมพี่ทำไมมันแก่กว่าตอนนี้นะพี่ว่าเนาะเดี๋ยวอย่าเพิ่งดิ้นนะอย่าเพิ่งดิ้น
แม่
นี่
ครับ
นี่
ไม่ได้จะให้ดู
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งต่อ
ไหนเจอแล้วเหรอ
อันนี้ฟังคุณชอบ
อ๋ออันนี้อ้าวมาละ
แม่ไปไม่ได้เลยเนี่ย
ตอนนี้มาดูมันมีตัวอะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ในท้อง
อันนี้น้องฝ้ายไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
นี่มาดูตอนที่
ไอ
เดี๋ยวดูนะ
จิ๊บ
เดี๋ยวดูนะ
มันท้องโตแล้วตัวมันเล็กอ่ะ
โอ้สมัยนั้นใช้จำได้ใช้ Samsung Galaxy Win ถ่าย มันไม่ชัด ดู นี่ครับ
มันไปไม่ได้
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปลนี่เกิดมาใหม่ๆดูทรงผมหน้าตาปองคุณ
กว่าจะได้ปองคุณมานี่
นี่ โอ้นี่ครับปองคุณครับอย่างกับนาซีเนาะ
น่า
ไปยิ้ม
เป็นซันตา
อันนี้คุณยาย
ลุงซันต้า
เสื้อตัวเนี้ย ยายเป็นคนถักให้
อ๋อจะทำถักให้เองกับมือไม่ได้ซื้อนะ
ใช่ ยายเป็นคนถัก
จำได้จำได้
จำได้
จำได้แล้วยังไงตัวเองยังเด็กอยู่
เพราะว่าเสื้อผ้าตัวนี้ยังเหลือหมดทุกตัวนะคะเสื้อที่ถักเพราะว่ายายเขาถักให้เป็นชุดเลย
ครับ
เป็นหมวกเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยยายท่านเป็นคนถัก
สมัยนั้นยายทันก็จะถักให้นี่ปองคุณเกิดใหม่
นี่
เล่มนี้น่าจะพีคสุด
นี
อะไรอ่ะลูกปองคุณตอนเล่มนั้นเป็นอะไรพีคสุดปองคุณบอก
่ นี
เล่ม
ไหนเลยดิ
่เท่าแก่น้อย เท่าแก่น้อยของยาย เอ้ยเป็นไง ยิ้มเปื่อยๆอันนี้เกิดวันแรกค่ะเนี่ย
อันนี้วันแรกวันนี้ผมที่ผมไปเจอปองคุณที่โรงพยาบาลอันนี้เกิดวันแรกเกิดวันที่29 กันยา 2554ครับนี่เกิดวันแรกเลย
เกิดวันแรกลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
โอ้ย ตอนนั้น คือเดินไปด้วยกันหมอนัดวันที่29เดินไปด้วยกันตอน9 โมงกว่าลงรถพร้อมกันกับยายทัน3คนเดินเข้าไป หมอบอกให้คุณพ่อกับคุณยายรอก่อนประมาณสักไม่รู้รอแป๊บนึง
ค่ะ
พอถึงเวลาสัก11 โมงเนี่ยมั้งพยาบาลก็มาเรียกว่าให้จะมีช่องเล็กๆเดินเข้าไปในห้องน่ะห้องผ่าตัดแล้วมันจะมีห้องเล็กๆคือมันเป็นห้องปลอดเชื้อ
เป็นกระจกเล็กๆใช่ไหม
กระจกงี้ รู้แค่นี้เองแล้วเขาก็ให้คุณพ่อดูผมก็ก้มไปดูในกระจกแล้วมันจะเห็นอันเนี้ย
มันจะเห็นตัวนี้เหรอ
มันจะเห็นคนตัวเล็กๆเนี่ยตัวเด็กๆอยู่เลย
เหมือนปลา
ผมเห็นร้องไห้
นี่ไงตัวเล็ก
ฝ้ายบอกว่าไงนะเขาคนอื่นมาบอกว่าไม่รู้ว่าลูกคนนี้เป็นอะไรทำไมพ่อเขาร้องไห้หนักมากนึกว่าลูกเขา
ๆหนูไม่รู้เรื่องนะแต่ว่า เห็นยายเล่าให้ฟังว่าคนมาลุงเด่นว่าลุงเด่นเป็นอะไรลูก
ร้องไห้
ทำไมถึงร้องไห้หนักอะไรอย่างเงี้ย
พอคุณไม่รู้ว่าพ่อรักจะตายพ่อรักลูกคือเห็นลูกครั้งแรกผมร้องไห้เลยแบบดีใจแบบ
นี่ ยายก็ดีใจเนี่ยครั้งแรกที่ยายได้อุ้มนี
ไหน นี่เราเกิดกั่นที่โรงพยาบาลศรีบุรีนี่ยายทันเมื่อ
อุ้มครั้งแรกของย
นั่นแหละการ
10 ปีก่อน
าย
แค่ที่สอง
นี่หน้าตาของยายทันครับนะให้กล้องดูดีหน่อยนี่ยายทัน
ยายทันยิ้มแป้นเลย
ได้หลานคนแรก
งานคนแรกโอ้นี่
นี่ วันนี้คือวันที่
เก้า
29
29 กันยา
ยังไม่สปอยก็แล้ว
ที่จริงเขาให้ไปอยู่ห้องเด็กวันสองวันก่อนนะแต่ปองคุณวันนั้นอ่ะ
อืม
เป็นวันอะไรก็ไม่รู้เกิดคนเดียวแล้วเขาสงสารที่หมอบอกว่าเขาก็เลยเข็นมาให้อยู่กับพ่อกับคุณแม่
อ่า เออ
ที่จริงต้องดูอาการว่าเด็กตัวเหลืองไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยนะ
อ่า
นี่น่ารักเลยคุณนะ
ไหน
ดูอะไรอีกปองคุณจะดูอะไรอีก
อ่ะ
มาให้คุณป้านะอา
เลื่อนไปไว้เลื่อนไปไว้ให้ดูคนนี้ ผมมีพิกาจูด้วยเพจเปิดไว้ไม่ดี
เออมีกระจู มีกระจูมีกระจู
ไหน
เอ้ยเบิ่งหนาใครกำลังเต็ม เออมาดูตัวเองบ้างนี่
แน่โอ้นี่ตอนนี้กำลังซนเลยนะ
เออเอาได้มาให้เอามาให้ดูอีก
ไม่รู้
อันนี้ไม่มีอันนี้เป็นโถส้วม ไม่เอา
ก็ดู
เอามาให้ดูอีกทีนี้อัลบั้มใหญ่ นะก็ ที่จริงอัลบั้มรูปมีเยอะมากนะครับเพราะว่าผมอยู่
โอ้โห
เอาอะไรเอา
ร้านถ่ายรูปมาก่อนเมื่อก่อนเราทำธุรกิจร้านถ่ายรูปกัน
ชอบดูมีกี่ชุดเลยอะ
อันนี้ปองคุณก็ไปล่องเรือนี่ไปเที่ยวทะเล
ตอนนี้ประมาณขวบสองขวบละก็จริงๆพวกผมเนี่ยเป็นสายท่องเที่ยวกันตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนสมัยมาละ
ชุดสีใหญ่ก็รู้
นี่ไปเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำ
ชุดสีใหญ่เลย
นี่ไปเที่ยว นั่งเครื่องบินไปเที่ยวกรุงเทพ
อันนี้พาครอบครัวลุงเด่นไปเที่ยว
อันนี้อุ้ยมอนอันนี้ก็ย่าเอ้ยนี่ลุงเด่นนี่ลุงเด่นเห็นไหม
อ่ะลุงเด่นเปิดให้ดูโอ้ยคือได้ถึงกันหลายทั้งวัน
นี่ปองคูณ
โอ้
ให้ดูแบบคร่าวๆตอนนี้ก็
เก่าอยู่
สมัยไหนไม่รู้ทำไมถ่ายรูปแล้วเหมือนปองคุณเลย นี่ไปเที่ยวสามเหลี่ยมทองคำนี่ไปเที่ยวดรีมเวิลด์ที่กรุงเทพ
ค่ะ
อยากไป
นี่ไปไนท์ซาฟารีมั้งที่มินบุรีมั้งแถวนี้ไป เที่ยวกัน ไปสายเที่ยวอันนี้ไปพัทยา
มีพัทยาใหญ่
คือเที่ยวกันตั้งแต่ ปองคุณ2-3 เดือนนี่ก็เดินทางกันแล้ว
ค่ะ2 เดือนยายต้อง เมื่อก่อนยายก็ติดปีกไปด้วยเนาะนั่งเครื่องนั่งอะไรไป
มีอีกไหมมีอีกไหมให้ดูหน่อย
พอคุณจะให้อะไรดูใหญ่นี่เหรอ
เล่มใหญ่มีอะไรปองคุณให้ดูหน่อยอ่ะมีอะไรอธิบายให้ดูหน่อย
ชอบดู
อธิบายให้ฟังหน่อยอ่ะ เปลี่ยนมุมในการดูหน่อย โอ้ตอนน้องฝ้ายไม่ฝ้ายรับปริญญาก็มีอันนี้ตอนไหนเนี่ย
อันนี้มีปองคุณหรือยังจำไม่ได้จำไม่ได้
นี่ ตอนน้องฝ้ายรับปริญญานี่ไงตัวนี้ไงเดี๋ยวให้ดู
นี่ไง
นี่มีพ่อ อุ้ยทำไมทรงผมพ่อเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ดีใจ
มีปองคุณมีพ่อนี่ปองคุณ อันนี้ตอนอยู่ร้านบ้านเรา
สมัยก่อนตอนนี้อยู่
อันนี้ก่อนมีปองคุณหรือเปล่าเนี่ย
นี่ไม่แน่ใจ
หน้าแก่ๆเนี่ย หน้าแก่ๆ
โง่
นี่สวนยางปองคุณ
อันนี้ไปเที่ยวไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ยังเด็กอยู่เลยตรงเนี้ย กันตอนนั้นพูดง่ายน่ารักอ่ะตอนนั้นอ่ะ
ชอบไป
ครับผม
ครับ ครับผมครับผมเลยแหละอันนี้ตอนนี้ อุ้ยอยากพาปองคุณไปเที่ยวสวนยางตอนนี้
ดูละนี่
ปลูกยางสวนนี้ปลูก
โอ้ยท่านี้น่ารักจังเลยเนี่ย
สวนยางสวนนี้ปลูกพร้อมเดียวกับ
ถามพ่อ
ปองคุณมีปองคุณ
ที่ปองคุณ มีปองคุณปุ๊บก็ปลูกสวนยางพอดี
ถามพ่อดูลูกไปปีนต้น
ตอนนี้กรีดหมดแล้วยางสวนนี้ของสวนโรงเรียนนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหม นี่
เป็นดังต่ออย่างสีคุณ
ซื้อรองเท้าเกียร์โอ๊คเครื่องใหม่ๆนะ
อย่าเป็นคนซื้อกันนี่
นี่ไนท์ซาฟารี
ลูกนาง
เที่ยวไนท์ซาฟารี
อันนี้ไปท่านะอันนี้ไปท่านา
นี่ไปนครพนม เนี่ยเดี๋ยวดูนะ
พ่ออันนี้
พนม
นี่ไปนครพนมไปเที่ยวอีสานก็ ไปกันหมดครับ
โอ้ยทำไมหลุด
อุ้ยดู
อุ้ยหลุดหลุดหลุดอันนี้มันหลุดเพราะว่าลุงเด่นไอ้งัดมันหัก
อย่างเงี้ยอันนี้ไปเที่ยว นครพนมนะครับ
นี่
พระธาตุนครพนม
ไปแป๊บนึง
พระธาตุพนม ไปกับยาย ไปกับน้องฝ้ายไปกับปองคูณนะครับ
พาปองคุณไปเที่ยวอีสานครั้งแรกทริปแรกของปองคุณเลยนั่น
แล้วนี่ไปเที่ยวไหนไปเที่ยวพัทยามั้งตอนนี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยโรงเรียนแต่งตัวเฉยๆเนี่ยนี่แหละอัลบั้มนี่แหละ นี่ ไปเล่นน้ำทะเลกัน
พ่อไปเล่นไม่รู้ชอบแกล้งลูก
แล้วพ่อเป็นไรก็ไม่รู้ชอบแกล้ง
นู่น
ฟังลูก
นี่อันนี้วันรับปริญญานะครับวันรับปริญญา น้องฝ้าย นี่เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยว
ปีด้วยกัน
ไปด้วยก่อนนี่ นางเอกสาวลาวใต้เดี๋ยวดูแน่นอน
ลุงเด่นชอบลุงเด่นมา
เอ๊ะ
โอ้ยสอบหลายละ
นางเอกสาวลาวใต้แฟนนาเล่เป็นใครเดี๋ยวจะได้เห็นวันนี้แหละ
ลุงเด่นจะไม่เชื่อเลยว่านาเล่จะได้แฟนสวยขนาดนี้
สวยสุดในบ้านหนองหวายแล้ว
หาว่า
นี่เนี่ยนี่ตอนรับปริญญานาเล่เห็นไหมนี่ ตอนรับปริญญาน้องฝ้ายในตาเล่ก็ไฟเห็นไหม
อันนี้พัดพ่อ
นี่พ่อ
อันนี้คุณพ่อใครที่ยังไม่เห็นเนี่ยซูมให้ดูใกล้ๆกัน คุณพ่อไม่ค่อยสบายเนาะ
คุณพ่อ คุณพ่อน้องฝ้าย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปิดเดี๋ยวต้องล็อกตัวนี้ก่อน อ่ะเปิดได้
มาเปิดเลย
ของคุณเลย
นี่ก็เป็นงานรับปริญญา
อันนี้เพื่อนคุณยาย
เป็นยายอันนี้ก็ตอนรับปริญญาน้องฝ้ายเนาะนี่ก็เป็นแขกเดี๋ยวให้ดูหน่อย
ถือเงิน
นี่ก็เป็นแขก นะ โอ้ยลุงเด่นน่ะ
สาวลาวไตจึ๊บ
ใช่เหรอไม่ใช่มั้ง ไหนอ่ะ
อ่า
ก็ดูกันเพลินๆไม่รู้นะใครชอบก็ด
เออใครูชอบก็เออเออเออให้ดูตอนว่า
กันเพลินๆนะเดี๋ยวนี้ดู ตอนนี้ยังไม่มีปองคุณจำได้ไปเที่ยวดอยตุง นี่เดี๋ยวให้ดูลุงเด่นหน่อย เอ้ยรออยู่นะ
อืม
ตอนนั้นรออยู่นะ นี่น้องฝ้าย
ฉันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไม่เยอะนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนไม่ยังไงสวยขึ้นหรือว่ายังไงสวยขึ้นเนาะ
ตอน น้องฝ้ายรับปริญญา
สวยขึ้นใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันบอกไม่ได้อยู่ด้วยกันนานละ ส่วนมากไม่ค่อยจะได้มองหน้าละมอง
บอกอะไร
ถึงเวลากินข้าวก็กินอะไรอย่างเงี้ย โอ้มันมีเอ๊ะปอคุณยังเด็กๆไปเล่นกีฬาเห็นไหมนี่
ที่สอง
ได้ที่สอง
อื
นี่
ม
ไปเล่นกีฬานี่ได้ที่สองเห็นไหม อันนี้ไม่อยากให้ดูเลยโรงเรียนอ้วนมากตอนนั้นนะ มันมีช่วงที่ผมอ้วนสุดๆก็มีนะ
แม่ไฟอ้วน
เรารักกัน
แม่ไฟอ้วนสุด
น้ำตกคุณกรครับตรงนี้
แค่นี้แม่ก็อ้วนแล้วใช่ไหม
โอ้ยทำไมอ้วนอ้วนอย่างนั้นนะ ก่อนนี่ กินบริโภคเยอะไปหน่อย
อืมอ้วนอีหลีละ
นี่ปองคุณไปเที่ยวงานวันเด็กที่สนามบินแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับนี่ให้ดูหน่อย เห็นไหม
เอออันนี้เป่าคุณบิกาจูมาเต็มเลย
เดี๋ยว FC เขาก็อยากดูตรงนั้นนะตอนนี้สาวลาวใต้นะเดี๋ยวเปิดดูไวๆหน่อยนะ
อ่า
เดี๋ยวนะมีอะไรที่มันน่าสนใจอีกนี่อันนี้ไปเที่ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันจะหลุด
ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่
อ่ะ
อันนี้ก็ไนท์ซาฟารี
ไอ้นี่ใครอยากเห็นน้องไฟ
อะไร
เห็นตอนนี้ตาไว้เป็นเด็กน้อย นี่อยู่ป.5 ป.6นี่แหละถ้าจำไม่ผิด
สาวลาวเหนือ
<laughs> อันนี้สาวภูทร
เดี๋ยวนี่
<laughs> แล้วเขาเรียกว่าอะไรมันวะ
สาวลาวเหนือ
<laughs>
สาวลาวเหนือ
โอ้ยเนาะแต่เรียกโตนเนาะ
ทำไมอ่ะ
เรียกโตนเจ้าของ
ทำไมอ่ะ
นายกยังแยงอยู่
เจอโม ไอเจอโม
นี่ ไง นี่เป็นตอนเป็นเด็กแหละ
เป็นเด็กอยู่เนี่ย
หน้าตาก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเนาะ นี่ก็เป็นรูปย่ารูปยาย
เดี๋ยวดูอีอ้วนดูอีอ้วนก่อน
เป็นรูปเธอไม่ใช่เหรอ
นี่ไง ไอ้อันนี้จิ๋วไงเมื่อก่อนเนี่ยมีฟอส
อ๋อ ทุกวันนี้ก็พร้อมอยู่นี่ แต่ว่าอะไรพี่สาวขนาดนั้นนะครับ โอเคก็นี่ไปเที่ยว สวนสัตว์ไนท์ซาฟารีเชียงใหม่ไปเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่อควาเรียมนี่อควาเรียมเชียงใหม่
นี่วันนี้ก็เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ดีใจที่สุดนี่
รับปริญญา
ป้าโทรเลิกกี่โมงต้องบอกว่า
โอ้ที่ไปรับที่เชียงใหม่นะโอ้ไม่ต้องพูดถึงดีกว่า นี่เราไปเที่ยว
โอ้ยปิกาจู
นี่เราไปเที่ยวพัทยากัน
My God.
เที่ยวพัทยา ก็
ก็ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีอะไรแล้ว
อืม
มีอีกเล่มไหมพามาดูหน่อย
ไหน
เดี๋ยวให้ดูเล่มนี้อันนี้คือ ปองคุณเกิดได้ไม่ถึงชั่วโมงนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่า นี่คืออะไรรู้ไหมครับนี่
อ๋อลอยเหรอ
รอยคีบ คือหัวยังอยู่ในท้องอยู่เลยเพราะน้องฝ้ายผ่าออกเนาะก็คือหัวปองคุณอ่ะหมอเขาก็จะใช้ครีม ดึงออกมาก็จะมีรอยของครีมมีรอยช้ำนิดหน่อยอันนี้คือถ่ายแบบใหม่มากไม่เกิน2 ชั่วโมงจากตอนการเกิดครับผมไปนี่ ห้องนี่แหละผมแอบถ่ายใช้มือถือแอบถ่ายจากในห้องคือจะเป็นรูปนี้เลยเนี่ย คือมองเข้าไปก็เห็นลูกน้ำตาไหลเลย
ลามาเที่ยวไปเที่ยวกางเต็นท์กันไหม กางเต็นท์ที่ดอยหางนั่นไหม <laughs> ที่ครั้งแรกที่จะทันหน่อยกลับบ้านอ่ะ
อ๋อเนี่ยที่พอพี่ นี่ดูกัน
นี่ก็มีเหรอ โอ้ย <laughs> เมื่อไหร่คุณ
อันนี้เป็นมนุษย์เหรอเนี่ยที่เล็กๆเงี้ย นะอันนี้อุ้มลูกครั้งแรกนะครับเนี่ยกลับมาบ้านละ นี่ อุ้มลูกครั้งแรก
นี่น่าจะกลับมาบ้านวันแรกนะ
2-3 วันได้มั้ย
น่าจะนะจำไม่ได้
อันนี้พ่อเด่นครับ เมื่อก่อนเราก็เปิดร้าน Photoshop อยู่เนี่ยอ้วนๆอย่างนี้แหละ ดู ไหน
อืม
อันนี้คบกัน เดทแรก
แน่น <laughs>
ที่อุทยานลำน้ำกกแห่งชาติลำน้ำกกที่เราคุยกันว่าเราจ่ายกันคนละพันอะไรเงี้ยแล้วเราไปเที่ยวกัน
เออใช่ใช่แล้วก็ขับรถกลับบ้าน
แล้วผมก็ ขับรถกลับไม่ไหว ฝ้าย เพิ่งสอนน้องฝ้ายได้ขับรถได้แค่วันเดียว
บอกคุณมาดูเร็วๆบอกคุณชาถึงได้ไรหวงเหรอ หวงเหรอ
แล้วก็ฝ้ายก็กลับไปงูนี่กฐินครับ นี่กฐิน
แล้วหมูอะไรในหมอ
เออ นี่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 ไปเที่ยวกัน
นี่ไปเที่ยวกันตรงนี้ต้องไปเที่ยวกันเนี่ย
นี่นี่ไงไปกับเนี่ยเพื่อนเพื่อนกันนี่ไง
ดู
นี่ยังสนุกอยู่เลยนี่เห็นไหมเนี่ย
พี่เพิ่งมาดูเพิ่งมาคุยกันเมื่อคืนเนี่ยเอ้าดึกขนาดนี้เรายังไม่ได้กลับกันเลยถึงว่าทำไมพี่แบบขับรถกลับไม่ไหวอ่ะ ทุ่มกว่า2 ทุ่มแล้วมั้ง
ฉันนั่งอยู่ตรงไหนเนี่ย
งบ 5,000อ่ะสมัยนั้นอ่ะยังจำได้เลยเนาะ
ใช
คน่ละ500อ่ะไป 10 คนก็ 5,000อ่ะสมัยนั้น10ย้อนไป15
คนละ 500
ปีก่อนเนี่ยเงิน 5,000 สมัยนั้นไปกินกันนี่มันไม่ใช่เงินธรรมดานะ
โอ้ยเยอะมากไม่ต้องว่าเลยได้กินเยอะมาก
เยอะมากนะ เนี่ยสุดยอดเอามาดูหน่อยสาวลาวใต้
สาวละไตแต่ว่าคุณอยู่ตรงไหน
จะเจอด้านเล่หรือเปล่า
ว่าคุณมาเปิดหาตะเล่หน่อยลูก
เร็วๆบางคุณ
ให้ว่าคุณเป็นคนเปิด <laughs> ว่าคุณจะเอาเวลา
คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะแล้วแต่เพราะว่าบางทีก็อาจจะ
ไหนเขา ไม่รู้ว่ามีสาวไม่มี
เอาสาวลาวใต้มาให้ดูหน่อยปองคุณ
อุ้ยยายท่านนะยายท่านตอนนั้นก็สวยๆนะเนาะ
นะ
อ๋ออีกแล้ว
ยายท่านนะเมื่อ10 กว่าปีเนี่ย
นิ่งๆนะนิ่งๆนะ นี่ยายทันครับ
เออลูกสาวอันกำลังมีแฟนแม่ก็ไปทุกที่ <laughs> อันนี้ไป
แม่ก็ไปเที่ยวกับลูกสาว
ไม่ใช่ว่าไปกับลูกเด่นสองคนนะคุณแม่ก็จะไปด้วยนะ
เพราะผมก็เข้ากับผู้ใหญ่ไงผมก็ไปเที่ยวกับผู้ใหญ่ผมชอบไปเที่ยวกับผู้ใหญ่
เออ
เอาหารูปนาเล่มาให้ดูหน่อยว่า
อ่ะทำไมมันออกอย่างนั้นล่ะลูก
มันหลุด
ยังไม่เป็นไรยังแม่
ใส่ได้ เนี่ยเราต้องกดมันเข้าก่อนอย่างเงี้ยเนี่ย
เปิดเลยลูก
เปิดมาดูมีไหม รูป
หาต่อ
รูปสาวลาวใต้ไปไหน
ยายทัน
แพรมแพรมแพรมใครอยากเคยเห็นอันนี้เดี๋ยวบอกไว้ก่อน เป็นภาพลับที่สุด เลยนะ
ยายจันเป็นคนหามาให้
นี่รูปงานแต่งนั่นเล่
อ่า
รูป
ผู้ใดเลี้ยวเห็นอะไรเอา
เดี๋ยวให้ดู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 เลยให้ดูทำแทไม่รู้นั่นเล่จะว่ายังไงเด้อโชว์แล้วครับ ติ๊งติ๊ง
ฟา
ผู้ใดนั่นเล่
ดว่าเป็นดารา
นั่นเล่อยู่ไหน
บอกคุณ
เดาเอา
ผู้สาวกับขาอุบาทอุบายที่คุณ ไหนผู้บ่าวสิมาเด้อจะบ่าวอยู่ไหนลูก
คือเดี๋ยวจะขอเดี๋ยวขอถ่ายนะขอถ่ายนะคือความหมายนะครับผมจะบอกให้นะ ตอนนาเล่รู้จักนาเล่ครั้งแรกเนี่ยนาเล่เนี่ย คือน้องชายของยายทัน แต่นาเล่นี่เป็นคนที่อัธยาศัยดีมีความคิดบวกตลอดอะนาเล่นี่ผมยอมรับว่าแกเป็นคนที่มีความรู้สึกความคิดอะไรดีเป็นผู้ใหญ่มาก นาเล่บอกตั้งแต่เรียนมาเนี่ยเป็นหัวหน้าเป็นเนี่ยนาเล่ไม่เคยออกกล้องเลยเวลาเขาถ่ายรูปหมู่เนี่ย หนึ่งสอง หนึ่งสองถ้าเขาถ่ายรูปนะนาเล่จะเงี้ยหนึ่งสอง
อยากอาย
จะไม่เคยมีใครเห็นรูปนาเล่ติดในรูปพอนี่เห็นไหมเวลาถ่ายรูปนาเล่ก็จะหลบ
อืม
เพราะแกบอกแล้วแกมาเจอลูกหลานเขยก็มาถ่ายมันรู้จักหลานนะก็มาหาว่าสวัสดีครับคุยแล้วถูกคอกันนั่นเลยก็เป็นคนอัธยาศัยดีอะไรคุยกันถูกคอกัน ทำอะไรเหรอถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ นั่นเลยบอกมึงเอาปืนมาจ่อหัวกูดีกว่า ดีกว่า
ไปบ่เป็นไปบ่เป็น
เพราะแกบอกแกเป็นคนไม่ชอบกล้องขนาดนี้เองเขาถ่ายคนนั่นเลยหันกล้องหันหน้าหนีกล้องเนี่ยผมคิดผมเดานะเพราะนั่นเลยเคยบอกผมเองว่า หน้าไม่ชอบถ่ายรูปอะไรเงี้ยแล้วแกเป็นคนตัวใหญ่สูงกว่าเพื่อนในห้องเวลาถ่ายรูปนี่
อือหือ
แกจะอยู่หลังแถวหลังนะแล้วแกก็ต้องโผล่แกเป็นตัวใหญ่เวลาเขา
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเขาไม่ถ่ายแกก็รู้ไงถ้าเขาบอกหนึ่งสอง จะไม่มีรูปนาเล่
อยากอายเป็นคนที่อาย
นาเล่บอกถ้าถ่ายรูปอะไรเงี้ยนาเล่บอกจะไม่มีรูปแกเลย ทำไมวันนั้นมันกล้องไม่แฟลชมันส่องนี่แล้วก็แฟนนาเล่เป็นคนขาวไง
มันเป็นฟิล์มเนาะต่อไปก่อน
เป็นฟิล์ม แล้วพี่เคยปริ้นรูปฟิล์มพวกนี้นะก็ปรับแสงได้นะแต่ว่า
เอาให้ผู้ชมเบิ่งไกลๆหน่อยเบิ่งหน่อยเบิ่ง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 เดี๋ยวจะไปเห็นสาวลาวไต่พุ่นน่ะสวยบ่เอ้ยสวยค่ะ
คือ มันจะไม่เห็น หน้านั่นเลย เป็นไง
สวยสวยสวย
อุ้ย ก็เขาบอกสวยสุดในบ้านลองหวายสมัยนั้นแหละ
ใช่แมน
ขาวน่ารักนี่แหละ
ตัวเล็
ก็นาเรยังว่าเงาะกับ
กๆตัวเล็ก
ก็วันนี้เป็นยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวนะขอ
ๆนี่ให้ดูคุณปู่กับคุณย่าหน่อยคุณตายายทวด
ถ่าย คุณยายยายทวด นานมากละคลิปนี้ ไม่แล้วมันจะนานเกิน
อยากให้อยู่ยายทวดหน่อย
ตอนนี้ปู่เสียไปแล้วเนาะ
อ่า
ปู่เสียไปแล้วแล้วก็
ยายทวดใคร
ยายทวดก็ยังอยู่บนบ้าน
คือมีคนถามน้องฝ้ายFC ที่เขาอยู่อุดรเขาถามจริงๆนะคะว่า อ่า ขอดูคุณยายทวดหน่อยบางครั้งเขาอาจจะรู้จักหรือว่ายังไงเงี้ยก็ไม่รู้
อย่าแม่ใหญ่จันแม่ใหญ่จันชมพูวิเศษนะครับ
ไม่เคย
น้องไฟนี่ก็นามสกุลชมพูวิเศษนะ ก็หอมปากหอมคอกันพอสมควรนะเดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆก็จะให้มาดูใหม่นะครับ
จ้า
ดูตั้งแต่สมัยไม่มีปองคุณตอนนี้ปองคุณลองยืนดูดิยืน
ได้ พี่น้องทางอีสานคันว่าฮู้จักกะทักมาเด้
ตอนนี้จะเป็นบ่าวละเราก็ให้ดูรูปแบบเก่าแก่มากนะครับก็คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากก็ไม่ได้ทานไม่ได้กินอะไรเพราะกินข้าวเสร็จกันมานะครับก็เป็น
อ
เปิดให้ลูกเจลูกโปรตี
บรรยากาศ
อะไรอีกอะเอาไปให้เอาไปให้คุณป้าน้าอาดูเลยชอบอะไรไปเตยเลย
<laughs> อาตลก
ครับ
ไปเปิดให้คุณพ่อดูเลย
ก็ไปละเพราะว่ามันเวลาเรานานนานพอสมควรวันนี้เกินที่เราเคยถ่ายไว้ประมาณสักเกือบ30
จ้า
นาทีแล้วนะ
ปากของคุณปิดช่องเลย
ไปแล้วนะครับก็คลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
ดูกล้องสิ
มองกล้องหน่อยสิ กดไลค์กด Subscribe กดให้ปองคุณกับ
ทำไมมันดำจังเลย
โอ้ประกันน่ะเป็นเด็กน้อ
มาดูนี่อันนี้อ๋อปิดคลิปกับตรงนี้เลยอันนี้สมัยแม่ฝ้ายอายุ10เท่าไหร่
ย โอ้ยเด็กมากที่เธอเปิดร้านใหม่ๆด้านไหนเนี่ยประมาณอยู่ป .6
เมื่อก่อนเธอเป็นทอมเหรอ
ป .6
อันนี้ไปถ่ายร้านพี่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่หรอก background ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
แม น
แล้วทำไมมันเป็นขาวดำไม่ใช่
หรือว่าโยชิถ่ายให้มา
นี่ครับ นี่ สาวลาวใต้สาวลาวเหนือ
ป .5 ป .6 นี่แหละ
เราลองเปรียบเทียบวันนี้หน้าตาเปลี่ยนไปหรือเปล่าป .5 ป.6
จ้ะ
นี่ก็ นี่ครับ เอาไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครัวลุงเด่น
Family
ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายลูกดีลูกนั่งกันดีกันไปทำนั่งยังไงนะ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บาย